กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ป้าน้าอากันอีกเช่นเคยนะครับผมกลับมาใน channel Phonpholponpol นะครับผม วันนี้ตู้ใหม่มาแล้วนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าขูดรีดเงินกันเหลือเกิน ตู้ใหม่ที่เข้ามาวันนี้นะครับผมจะเป็นตู้ Zamasu แอล เอฟ ตัวนี้นะครับผมเป็น ตัวสีแดง melee type นะครับผมก็ ส่วนตัวผมผมเฉยๆนะไม่ได้ว้าวอะไรแต่ว่าน่าเอามาเล่นกับทีมฟิวเจอร์ดีก็เลยคิดว่าจะเปิด แต่ว่าเปิดได้สักสามดาวก็พอแล้วครับผมเอาแค่ตัวเดียวพอ แต่ตัวที่น่าสนใจของตู้นี้เลยเนี่ยคือข้างตู้โงกุลต้นไม้ตัวนี้คือผมไม่มีแล้วผมอยากได้มากเพราะว่าผมเล่นทีมซาก้ามูวี่ด้วยนะครับ ตัวนี้คือจริงๆแล้วอยากได้มากกว่าซามัสอีกแต่ว่าถ้าได้ซามัสก็ดีเหมือนกัน เรามีเพชรทั้งหมดนะครับผม ห้าพันสามร้อย เพชรต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดเราได้ซามัสไวเนี่ยเราอาจจะไปเปิด ตู้ทั้ง ต่อก็ได้นะครับผมถ้าเกิดมันเหลือนะเพชร สองพัน เพชรอะไรเงี้ยเพราะมันจะถึงลูฟรีแล้ว โอเคก็มาดูข้างตู้กันหน่อย ข้างตู้เนี่ยก็จะเป็นโกคูต้นไม้ที่เราพูดไปนะครับผมแล้วก็มีเซลล์สีม่วงตัวนี้ซึ่ง ตก meta ไปแล้วผมไม่อยากได้ แล้วก็จีเลนก็ไม่อยากได้คือไม่อยากได้เลยพวกเนี้ยมันตัวเซนตัวเซนไคหมดแล้วแต่ว่าเซลล์ตัวนี้ยังไม่เซนไคนะ อืมอ๋อแล้วก็มี Android สิบเจ็ด ตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมก็เฉยๆเหมือนกันไม่ได้เหมือนสิบแปดนะสิบแปดการ์ดนี่ยังสวยเลย โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะ เราน่าจะได้สักประมาณ หกเจ็ด loop ได้มั้งถ้าที่ผมคำนวณคร่าวๆนะอืม ก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไป คลิปวัดดวงตู้สองนะผมคลิปแรกนี่คือแบบอาการหนักจัดเลยขอแบบ loop แรกๆออกเลยได้ปะจะได้ไม่ต้องเจ็บมากโอ้โห skip ไปเลย โอ้โห loop แรกมาก็ เจ็บเหลือเกินเฮ้ยเลเจนด์แม่ง เอาคืนผมแล้ววะแม่งจุดกลับตัวเนี่ยเฮ้ย downloading โกคูต้นไม้ได้ปะล่ะอืม ถ้าโกคูต้นไม้ก็ดีเหมือนกัน หรือสมัตก็ได้เนี่ยอะ downloading เนี่ย <coughs> ก็ไม่ถือสาอะไรหรอกถ้าเกิดจะมาเร็วอะอืม พอตู้ที่แล้วก็ขูดรีดกันเหลือเกินโอเคภูภูทองนะทุกคน สามสองหนึ่งไป โบลี่เปล่าเอ้ยไม่โบลี่ เอ้ยผมปิดสคริปต์ก่อนนะผมไม่เห็นนะผมปิดก่อน เสียวเสียวเสียวไม่อยากโดน spoil ตัวที่หนึ่ง <coughs> สอง <coughs> สามออกมาเร็วๆก็ดีเหมือนกันจะได้ act step ที่สองออกเลยอะไรเงี้ย สี่ ตัวที่ห้า มาหรือเปล่า โอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยผมยังไม่มีก่อนตัวเนี้ย ฮะ อะไรวะ ถามจริง ถามจริงถามจริงยังไม่มีอีกเหรอ โอ้โห โอเค step ที่สามนะครับผม ไป ปุ๊บ โหคลิปนี้แม่งสั้นอีกแล้วแน่เลยวะ อย่าเกลือเลยให้กันหน่อยเถอะ โหฟ้าเขียวอีกแกไม่ได้มีแอนิเมชันดีๆเลยคลิปที่แล้วก็มีแอนิเมชันดีๆ ท้องฟ้าก็ไม่สีฟ้าไม่อวกาศอะไรเลยแม่งท้องฟ้าเขียวทั้งตลอดคลิปเลยโอ้ย เอาแล้วบอลเกนกินะทุกคน บอลเกนกินี่สำหรับผมนี่มันมีหวังอยู่นะเพราะว่าผมได้ตัวใหม่จากบอลเกนกิค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่ แต่รอบนี้ไม่รู้นะว่าจะยังไง โอเคฟิเซอร์แพ้ไป มา เรามาดูกันนะผม อันนี้ step ที่สามนะ ได้เจ็ดตัว อืม โอ้โห ยังนะ ยังไรวี่แวว ยังไรวี่แววอยู่ อื้อหือ ไรวี่แวว ใจร้ายว่ะ เกมแม่ง โกฮังบีดนี่สุ่มได้เจ็ดดาวแดงนะ หลังจากนั้นก็คือเกลือจัดเลย เฮ้ยเฮ้ยขอขอเลยได้ปะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มาสองคลิปนี่มัน มัน มันเกินไปอะทุกคน อ่ะ รีดวงก่อน รีดวงก่อนว่ามึง กลับไปหน้าเมนูใหม่ก่อน อืม รีดวงก่อน อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ เอาส่งตัวนี้ ใช่ไหมเกม ไป step ที่สี่ โอ้โห โอ้โห เขียวเกิน เขียวปัด เขียวปัด โอ้โห บาดงบาดักก็คือไม่มาเลยอะ โอ้โห ภูแดง โอ้ หลุมนี้ก็น่าจะหมดหวัง โอ้ย ปวดหัวเลยวะ เออ แต่ว่าพรุ่งนี้มันรี พี วี พี นะ กับรีไอทัวร์นาเมนต์นะ เพราะว่าผมน่าจะได้เพจอีก เดี๋ยวผมค่อยไปเปิดต่อหลังใหม่ โอ้โห มี fake out ปะล่ะ ขอ fake out หน่อยก็ยังดีอ่ะ โอ้โห ขูดรีด ขูดเลือด ขูดเนื้อ เกมหมาก็ยังเป็นเกมหมาทุกคน อืม โอ้โห extreme ล้วนมั้งเนี่ย โอ้โห extreme ล้วน ไอ้เหี้ย โอ้ย เค็มเกินเหี้ย โอ้โห จุดกับตัว ไอดีผมนี่แม่งเกลือชั้นดีเลยปะเนี่ย แต่ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วนี่ ตู้ แอล เอฟ ตู้แรกๆที่มา ผมก็เปิดไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไร มันดวงมันชอบมาประมาณแบบกลางปีกับท้ายปีนะ โอเค เกลือ แอล เอฟ ได้แต่เกลือ Ultra เลยขอร้องละ step ที่ห้าไป step ที่ห้าเราเข้าสู่ step ฟรีนะ เฮ้ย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 โหลดนาน โอ้ย เขียวอีกแก เขียวอีกแล้ว เฮ้ย มานักมา จบจบไป เฮ้ย อืม ปูสีแดง โอ้โห เอ้ย เบต้าฟ้าได้ปะล่ะ เอ้ย โอ้โห ไม่ต้องมาช่วยกูก็ได้นะจริงๆแล้วว่าถ้ามาช่วยกูขนาดนี้ก็ มันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมานะ เออ ไม่ต้องสืบครับ มันเกลือแน่นอน อืม แม่ง เห็นหน้ามึงมาขนาดนี้กูก็หมดหวังแล้วบีต้า เอ้ย โห ทุกคน คลิปเรานี่จะไม่มีรีวิวตัวใหม่กันเลยเหรอ เฮ้ย โอ้ย เอามาอีกแยะ อืม เนี่ยตัวใหม่ ตัวใหม่ของเราอ่ะ อืม ตัวใหม่ของเราไม่ใช่ซัมมัสหรือไม่ใช่โกคูต้นไม้ แต่มันคือโบลี่ตัวเมื่อกี้แหละ <laughs> เฟกเอา โอ้ โอเค หกดาวแล้ว เอ้ย อย่า มันจะมาเร็วๆหน่อยไม่ได้เลยไง โอเค สเต็ปฟรีมักอร่อยเสมอทุกคนจำคำผมไว้นะ โอ้โห อย่างนี้ก็ไม่น่าจะเหลือไปเปิดทางแล้วล่ะ มา all in กันที่ตู้นี้นะทุกคน ถ้ามันไม่ออกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดาวน์โหลด ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดดิ้ง เอามีลุ้นน่ะเนี่ยเนี่ยแอนิเมชันกันมีลุ้น มามาจะโกคูต้นไม้ก็ได้หรือจะสามารถตัวใหม่ก็ได้ ได้หมดอ่ะ ขอเลยขอเลย ขอแค่สองตัวนี้อะตัวอื่นไม่เอา โอ้โห ภูแดง โอ้ย แพ้ได้ปะดันแพ้ได้ไหมอะแล้วเบจิต้ามาช่วยหน่อย ดันแพ้ไป โอ้โห แต่ไม่แน่ แต่ไม่แน่ มันมี downloading นะ แล้วแอนิเมชันก็ค่อนข้างที่จะได้อยู่ ตัวแรก ไม่เอา Android สิบเจ็ดได้ปะไม่อยากได้อะ ไม่เอา Android ได้ไหม ขอเป็น แอล เอฟ เลยอะ อืม มาลุ้นกัน เฮ้ย ออกมาสักทีเถอะ ฮึบปึ๊บอื้อหือ อื้อหือ อื้อหือ เฟกเอา อื้อหือเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยได้โกคูต้นไม้แล้วทุกคน โอเค โอเค โอ้ โอเคนะ อันนี้ถือว่าอยู่ในแผนที่เราอยากได้อยู่นะ แล้วมันก็มาจริงๆ คือผมอะพอมีตะเกียงอยู่นะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะจับยัดดีไหมนะตะเกียง เพราะว่าไม่รู้ว่ามันคุ้มค่าไหม แล้วก็จริงๆแล้วมันมี ร่างเบจิต้าในเรื่องไดมะเนี่ยเป็นร่างใหม่ แต่ว่าผมไม่ spoil แล้วกัน เผื่อเพื่อนๆจะดูกัน คือร่างนั้นนะผมหวังว่ามันจะมาใน แอล เอฟ นะ ก็ ก็เดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะยัดตะเกียงไหม แต่ว่าที่แน่ๆคลิปรีวิวต้องมาแน่นอน อัปเดตทีมซาก้ามูวี่นะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดต่อนะทุกคน เหลืออยู่พันแปดนะ ทีนี้ก็หวังให้สามารถออกนะ ไป บึ๊บ ถ้าสามารถมาอีกนี่คือคลิปนี้โคตรฟินเลยทุกคน เออ โอ้โห ไม่น่าจะมาแล้วล่ะ ถ้าอย่างเงี้ย อืม อย่างงี้น่าจะคุยยากว่ะ เออ โอ้ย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 เอาเอาเอาหัวฟ้าเฉย หัวฟ้าเฉย แพ้ปะล่ะ โอ้ย ไม่แพ้ เฮ้ย แม่ง jump scare อยู่ มาเลยปะ สามารถ ไป มาเลย ปุ๊บ อื้อหือ โอ้ย สามารถจริง แต่ไม่ใช่มึงเหี้ย ไอหัวเขียว ไป ยังยังมีอีกตัวหนึ่ง สามารถ อื้อหือ เข็มปึ๊ดเลยวะ โอ้โห มีใครให้เข็มกว่านี้ไหมครับทุกคน โอเค อันนี้น่าจะลูปสุดท้ายแล้ว แล้วก็มีตั๋ว แต่เดี๋ยวผมเปิดตั๋วไปให้ดูเลยนะ ไม่ต้องเก็บรอครบสิบสี่ใบหรอก ผมเป็นพวกใจร้อนด้วย โอ้ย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 มีทรงนะเนี่ยมีทรงนะเนี่ยแต่พอร์ตพอร์ตเดียวนะ เริ่มไม่มีทรงแล้ว บาดักบาดักบาดักเฮ้ย บาดักไม่มานะครับ โอ้โห โอ้โห อือ หือ ชนะด้วยมาทุกคน ก็ยังมีลุ้นอยู่ไม่ใช่ไม่มีลุ้นมามา ไม่เอา Android ไม่เอา Android ขอเป็นสามัดเลยฟิวชั่นอะ หรือโกคูต้นไม้ก็ได้เพิ่มดาวมาโอเค เออต้องพูดอย่างเงี้ยเออโกคูได้มาเอ้ยไม่ใช่โกคูได้มาโกคูต้นไม้เอ้ย โอเค เค็มเค็มมากทุกคน ยังดีนะที่มันออกโกคูต้นไม้อะไม่งั้นเราโคตรเค็มเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ พี วี พี กับไอ้นั่นมาผมอาจจะไปเปิดต่อนะ โอเคครับมาได้เพชรมาจาก พี วี พี กับอ่าทัวร์นาเมนต์แล้วนะครับผม ก็มาสุ่มกาชาเกิดกัน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ สามพันสามร้อย เพชรนะครับผมกับ step ที่สี่ มีเหรียญอยู่เจ็ดนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเก็บครบสิบสี่ไหมถ้าเกิดใจร้อนก็อาจจะแลกไปเลยตัว โอ๊ยเอาวะยานอวกาศ มาบารักมาหน่อยบารักทั้งทั้งไม่มาแล้วบารักอืมไม่มา ปึ๊บโยนไป โอ้โหผู้แดงเองไป ฟีเซอร์แพ้ด้วยไม่มีโบลี่ไม่มีอะไรทั้งนั้น จะมาอวกาศเพื่อ โอเค Extreme Extreme โอ้โห Extreme ล้วนไหมเนี่ยอ่ายังยัง โอ้ย มาออกโกคูต้นไม้สักรอบก็ยังดีอ่ะอืมถ้าจะสามารถจะไม่ออกอ่ะ เพราะว่าเราอยากทำคลิปอ่าโกคูทีออฟไมอยู่นะทุกคน ถ้าเกิดได้สักหกดาวก็กำลังจะดี ปึ๊บโอ้โหเกลือนะครับ เพชรจาก พี วี พี นี่แม่งเพชรดองเกลือปะเนี่ย โห มามา ไป step ที่หกต่อเอาเอา ไป อื้อหือดราก้อนบอลนะครับผมเหมือนจะไม่มีอะไรนะท้องฟ้าเขียวด้วย บาด็อกไป ฟึบ อืม แม่ ภูทองไป ไม่มีอะไรเลยแอนิเมชันไม่มีโบลี่ไม่มีอะไรทั้งนั้นเอ้ยบีต้าฟ้าหรือเปล่า โอ้โห โอ้ยซูเปอร์ไซย่าสาม ไม่น่ามีอะไรนะครับผมน่าจะเกลือนะโอ้โหมังเกลือบินผ่านหน้าไป โอ้ยเกิน มันจะเกลือทั้งคลิปแรกคลิปสองเลยเหรอเฮ้ย เอา ไป ต่อไป step ฟรีนะทุกคน step ฟรีนี่ยังจะมีลุ้นให้เราไหมวะ โอ้โหคูริลิน ตัวตั้งแต่ผมเล่นแบบว่า patch แรกของเกมอะไอคูริลินอะ แม่ง โอ้โห มีหมดทุกตัวนะทุกคน ดาวตันจะหมดแล้ว มาสเต็ปฟรีมักอร่อยเสมอ เฮ้ย ทำไมวะ จุดกลับตัวเหรอ ไอดีคือแบบ ไอดีกากจัดอะทุกคน โอ้โห เครียดเลย ไม่มีตัวใหม่มารีวิวเลยอะช่องกู เพิ่งเปิดช่องมาแม่งไม่ออกตัวใหม่ให้เลย อือหือแอนิเมชันคือเกลือ โอ้โห เสมออีก อือหือ ผมว่า step นี้น่าจะของจริงวะ ไม่มี sparking สักตัว
あんたなんかやっ
โอ้โห อือหือ อือหือ มีใครให้เกลือกว่านี้ไหม โห หรือต้องเติมวะเนี่ย ถ้าเติมแล้วมันจะออกไหมเนี่ยทุกคน ฮะ โอ้โห ไม่มีแม้แต่เงา sparking มาออกมารีดวงก่อน ออกมารีดวง เรียกมันก่อน เรียกมันก่อน เรียกเหมือนวัวกระทิงอะเรียกเรียก มา step ที่สามเอ้ย หรือสองวะ step ที่สอง ปึ๊บ อู้ โอ้โห ท้องฟ้าเขียวไม่มีอะไรทั้งนั้น ไม่มียานจากโก้ ไม่มีเมฆสีทอง อ๋อ ปูทอง โอ้โห โบลี่ไม่มา ดันชนะ โอเค แปลกๆนะ แปลกๆ โอ้โห ยำฉา อือหือ อือหือ เกิน โอ้โห step ที่สาม เจ็ดร้อยเพชร มา มีเหรียญอยู่สิบ มา ออกมา reset ดวงกันสักนิดนึง แอล เอฟ ตัวอื่นก็ยังดี โอ้โห พอดเดียว skip แม่ง โอ้โห เกลือมากทุกคน มีมีเหรียญอยู่สิบเอ็ดนะ แลกเลยดีไหมเนี่ย แลกแม่ง มา ให้มันจบจบไป ให้มันจบที่รุ่นผม เฮ้ย ไป อันนี้น่าจะมี rate ห้าเปอร์เซ็นต์นะ แม้แต่ Android ก็ไม่ออกอะทุกคนคิดดูดีตัวใหม่อะ โอ้โห เย็ดเข้โอ้โห เบจิต้ามาช่วยก็ ก็น่าจะรู้ๆอยู่ครับ ไอเบก้ามปูตัวนี้ นี่แม่งมาเสกเกลือให้ทีนึง ไอที่มันยิงเมื่อกี้มันไม่ได้ยิงบีมนะ มันยิงเกลืออัดหน้านะเฮียอะไรวันนี้อ่ะ โอ้มาตัวใบสุดท้าย กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เรามีอยู่ความหวัง เฮ้ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ บาดักไป บาดัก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 เอ้ยอย่า ภูลุงไหม โอ้ยไม่มีโบลี่ด้วยเอ้ยเอ้ยเบฟ้าเบต้าสีฟ้า โอ้โห เฮ้ยมึงเลิกเข้าฟิตเนสดีกล้ามปู มึงออกมาสองรอบแล้ว โอ้โห อือหือ อือหือ เฮ้ยเติมเพิ่มดีไหมวะทุกคน มามามาเดี๋ยวจะเติมเพิ่มนะขอแป๊บนึงขอเวลาสักครู่ครับมาทุกคนผมเติมยัดมา สองพัน เพชรนะ น่าจะถึง step loop ฟรีได้อยู่ step สี่ ห้าแล้วก็หกนะ อันนี้คือสุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้ก็ไม่เปิดแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวจะไปทำคลิปรีวิวโกคูทรีอไมนะ ว่าจะทำคลิปเป็นแบบ buff เซนไคให้กับมันอยู่ ปล่อยไป โอ้แอนิเมชันโคตรเกลือเลยวันนี้เพชรเติมนะ ออกโกคูเทียมไมก็ยังดี แม่งเปิดมาจะหมื่นเพชรแล้วแม่งออกแค่ แอล เอฟ ตัวเดียวเองโคตรน่าเกลียดเลย อือหือ อือหือ ทุกคนดูนะเกมหมานะ คนอย่าเติมเหมือนผมนะเกมที่นี่แม่งแบบว่า แม่งไม่ใจดีเลย เกมไม่มีการันตีอะไรด้วยเกมเนี้ย โคตรแย่ โอ้โห ดูแล้วน่าจะเกลือลูปนี้ อืม โอเคเกลือไปตามระเบียบ step ที่ห้า มาเราได้อีกสองสองรูปนะ step ที่ห้าไป โอ้โห สามพอร์ตท้องฟ้าเขียว อือหือ เฮ้ย คนเขียนโค้ดแม่งลืมเขียนโค้ดสามารถสามารถลงไปปะ เออ โอ้ดันชนะอีก ไม่มีเลยแอนิเมชันไม่มีให้ลุ้นเลยเฮ้ย มันหนักไปพี่ โอ้โห หืม ผมไอ้ดีผมบักว่ะทุกคนไอ้ดีบักแล้ว โหลโทชิเอ้ย มาหรือเปล่าอือหือเบจิต้าตัวตั้งแต่แบบ สมัยกรุงรัตนโกสินทร์นี่เหี้ยเมื่อมาให้กูเล่นก็คงได้ละ meta เนี้ย โอ้โห rate แม่ง ศูนย์จุดห้า ไม่ออกให้กูเลย มาเหลือ step สุดท้าย ออกไป reset ดวงกันสักหน่อย เฮ้ยอย่า อ่ะมา ลองตัวหน่อยลองตัว เออ กดเขียวไป กดเขียวเซกกดเขียวเซก เออ มา มาดูท่า แอล เอฟ ก็หน่อยนะทุกคน มาดูดิว่าสวยขนาดไหนเชียว อืม โมเดลนี้ทำมาใหม่หน้ามันหล่อจังวะ ไอ้ซามัสตัวเนี้ย อืม ไป ถ้า แอล เอฟ ก็เต็มสิบให้ ให้ เจ็ดจุดห้า นะ ไม่ได้แบบว้าวหรือสวยอะไรขนาดนั้นนะสำหรับผม แต่ที่อยากได้เพราะว่าอยากได้มารีวิวนะ อีกอย่างทีมฟิวเจอร์เราก็มีด้วย โอ้ยอย่า โกคูเทียวไมก็ยังดีมา ขอหน่อยขอหน่อย ถ้าสามารถไม่ออกก็โกคูเทียวไมเอ้ยเฮ้ยดาวน์โหลดเฮ้ย เอาละผมว่าอุ้ยต้องเอาแล้ว ท้องฟ้าสีฟ้าแต่อย่าเพิ่งดีใจอาจจะเป็น Android ก็ได้ เออบาดักไม่มาทางไม่มา โยนออกไป เอ้ยผู้ลุง มาการันตี แอล เอฟ นะทุกคน มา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  โบลี่ไม่มาแต่ไม่เป็นไรมัน แอล เอฟ อยู่แล้ว ดันชนะ ขอแค่โกคูทรีอัพไหมแล้วก็ ซามาโตใหม่แค่นั้น จะถือว่า ก็โอเคถ้าเกิดออกสองตัวนั้นแต่ถ้าออกตัวอื่นนี่คือเกลือจัดอีกคลิปนี้คือเกลือจัด มา แอล เอฟ ยังยัง มา แอล เอฟ ตัวไหน โอ้โห สามารถครับสามารถผิดตัวไอ้เหี้ย โอ้มันจบแล้วโอ้ย อย่าบอกนะ อะไรอ่ะผมยังไม่มีเหรอตัวเนี้ย โอ้โหเอามาเร็วๆเอ้ย แอล เอฟ โอเคโอเค โกคูต้นไม้นะ โอเคอัพดาวมาก็ยังดีหกดาว อืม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 ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเค แอล เอฟ ออกสามตัวอะไรตอนนี้เจ็ดดาวแดงละโอเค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  แค่โกคูเทียไหมมาผมก็ยิ้มออกอืม มา โอเคหกดาวแล้วจะได้เล่นใน พี วี พี สบายหน่อย โอเคทุกคนคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับจุ๊บๆ